วันนี้เรามาดูเลื่อยสายพานตัดเหล็กนะครับ เอาสามารถตัดเหล็กได้ตัดสเตนเลสได้นะครับ ขึ้นอยู่กับใบนะครับ ขึ้นอยู่กับใบ ทีนี้เนี่ย ความสามารถในการตัดของตัวนี้ก็คือ ท่อเนี่ยประมาณ 4 นิ้ว หรือว่าเขาบอกตรงนี้นะฮะ105 มิล diameter นะครับ ทีนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นแบบสายพานแบบตัดแห้งไม่ต้องมีน้ำยาหล่อเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นใบเลื่อยเวลาลูกค้าซื้อเนี่ยก็ต้องเป็นใบเลื่อยแบบตัดแห้ง นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถตัดองศาได้นะ มีปากกาจับชิ้นงานอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ตัวตั้งองศา นะครับ ลองเปิดขยับให้ดูนิดนึง มันตั้งยังไงก็นะครับ ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ ขยับนะครับ สามารถตั้งปรับองศาอย่างนี้ได้ ยกกลับทียกกลับ มันก็จะเป็นแบบนี้ละ อันนี้เราก็ตั้งไว้ที่ 45 องศา ยกกลับมาเลยครับ อยู่ที่0องศา โอเค นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวประคองชิ้นงานนะครับ ไว้ให้ชิ้นงานนะวิ่งมาชนนะฮะเราสามารถตั้งระยะที่ตรงนี้ได้ นะครับ นี่ นะครับ ความตึงใบเลื่อยก็ตั้งที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเป็นแบรนด์ FEMI ครับแบรนด์จากอิตาลีนะครับ อันนี้เราก็มาดูรอบๆเครื่อง นะฮะ โอเคนะก็ งานก็ถือว่าเนี้ยบเลย ใช้ได้นะฮะ โอเค แบรนด์จากอิตาลีนะฮะ เป็นรุ่น 780XL ช่างท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ มีของพร้อมจำหน่าย เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับ on เครื่องทีพี่บอล ฟังเสียงมันหน่อย ต้องกดตรงนี้นะครับ ปล่อยก็ดับนะครับ ตรงนี้มี ให้2 speed นะครับ เร็วกับช้านะ เบอร์1กับเบอร์2นะครับเปิด อันนี้แบบรอบเร็วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัทยูโรป้าฮาร์ดแวร์กรุ๊ปนะครับ เบอร์โทร 080 ครับ 401 7779 นะครับ ขอบคุณครับ